เสียงคุณพ่อ คุณพ่อเจ้าค่ะ คุณพ่อช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อเจ้าค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อช่วยลูกด้วยเถอะเจ้าค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้วเกลียดนางอนงแก
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะคุณพ่อ ช่วยด้วย เออคุณหนูอนง แม่
ไม่ทันแล้วหรอกพ่อภพ ไฟมันลามเต็มบ้านไปหมดแล้ว แล้วมันสายเกินไปแล้วที่จะช่วยแก้วออกมา
ฮะ ไม่จริง แม่ต้องไม่ตายสิ ไม่จริง ไม่จริงนะ แม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง แม่ต้องไม่ตาย แม่ต้องไม่ตาย ผมจะเข้าไปช่วยแม่ขอรับ แม่ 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 แม่ต้องไม่ตาย
ที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้ เพราะฉัน จะมาบอกว่าฉันดีใจที่สุดเลย ที่เรือนของเรา กำลังจะได้พบความสุขที่แท้จริงสักที ฉัน รอวันนี้มานานมาก ฉันดีใจที่สุดเลย
อนงก็ดีใจเหมือนกันค่ะคุณพ่อ ที่ บ้านของเราเนี่ย มีความสุขกันแบบนี้ อนงไม่เคยเห็นทุกคนมีความสุขกันแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ อนงก็ดีใจค่ะ
เอาล่ะ เรื่องที่ฉันจะมาบอกทุกคนก็มีเพียงแค่นี้แหละ แยกย้ายกันได้
เจ้าค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวก่อน พ่อภพ ถึงพ่อภพจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉัน เป็นลูกติดของแก้วก็เถอะ แต่ฉันก็รักพ่อภพเหมือนลูกคนหนึ่ง ฉันจะให้พ่อภพขึ้นมาอยู่บนเรือนนี้ไม่ต้องทำงานอะไรแล้ว พ่อภพ ว่ายังไงล่ะ ฉันจะให้พ่อภพขึ้นมาอยู่บนเรือนนี้โดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลย เพราะฉันสงสารพ่อภพ ที่พ่อภพต้องเสียแม่ไปคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณพระ ผม ทำงานอยู่ที่โรงครัวได้ต่อจริงครับ ผม ไม่อาจเอื้อมที่จะขึ้นมาอยู่บนเรือนได้โดยที่ไม่ทำงานอะไรเลย เพราะคุณพระมีบุญคุณต่อผมแล้วก็แม่แก้วมาโดยตลอด ขอรับ ผมขอทำงานอยู่ในโรงครัวแบบเดิมดีกว่าขอรับ ไม่อยากขึ้นมาอยู่บนเรือน
ก็ตามใจพ่อภพเลยแล้วกันนะแยกย้ายได้
กัญญาจ๊ะ
คุณหนูมีอะไรให้กัญญารับใช้หรือเปล่าเจ้าคะ
ฉันแค่จะมาถามกัญญาว่าอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วไหม หรือว่าเป็นยังไง
อ๋ออาการของคุณมะลิดีขึ้นเจ้าค่ะ ตอนนี้ใกล้หายแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเจ้าค่ะ คุณมะลิก็จะหายกลับมาเป็นปกติแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูไม่ต้องเป็นห่วงไปนะเจ้าค่ะ ดิฉันจะทำอย่างเต็มที่เลยเจ้าค่ะเพื่อให้คุณมะลิกลับมาเป็นคนปกติ เหมือนเดิมให้ได้เจ้าค่ะ
ต้องขอบคุณกัญญามากนะ ที่กัญญาจะช่วยให้แม่ฉันหายนะ <laughs> ฉันก็ไม่นึกว่าแม่ฉันจะหาย แต่ฉันดีใจมากเลยที่แม่ฉันกำลังหาย